สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ เจ้ารวยเพื่อนนะครับผม กับบ่าวตุ้มนะครับ ก็ปักบ่วงนะครับ มีนกขันอยู่ห่างๆนะครับ เดี๋ยว ลองเบิ่งนะครับ โอ้นะครับเห็นอยู่พุ่นอยู่ไกลพุ่น มีโอกาสส่ำใดเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งครับ ส่วนมากลานเป็นแปลนจั่งซี้เนาะพี่น้อง นกมักสิมาอยู่ทางข้างจั่งซี้เนาะ เดี๋ยวผม ลองปักทางข้าง ไว้เนาะพี่น้อง มักเข้ามาทางข้าง ทางเคิงก็ บ่เท่าใดเนาะพี่น้อง ได้ลุ้นเด้อครับมื้อนี้ แต่ว่านกก็ ขันอยู่ไกลเติบเนาะครับ ถือว่าได้ลุ้น สำหรับต่อก็ พ้ออยู่ในป่านี่เนาะครับพี่น้องฮังหนึ่งแล้วล่ะ หรือว่า พอสมควรเนาะครับ มื้อวาน ก็มาส่องเนาะครับแต่ว่าบ่ได้เข้ามาดอนนี้เนาะครับไปอีกดอนหนึ่งไปหลง ต่อที่เพิ่นแพงไว้เนาะในสวนเพิ่นเนาะครับโอ้ฮังบักใหญ่ พี่น้อง ก็บ่ได้เอาเนาะครับ ไปพี่น้อง ทำการวางนกเนาะ เป็นเชือกยาวๆแน่นะครับมื้อนี้ ร้อยเนาะพี่น้องเนาะรวดเร็วทันใจขนาดเลยเจ้ารวยเพื่อนครับ ลุงเฉลยพี่น้อง โอ้งาม โอ้พี่น้อง คุณเฉลยงามเนาะ คุณครับ โอ้เขาเต็มคอคือเก่าแล้วครับ เต็มคอพี่น้อง เอาเพื่อน มึงไล่ซะเลยเนาะพี่น้องเนาะ คุณนะครับโอ้พี่น้องไล่ซะเลยไหม งามคือเก่าแล้วครับ โดยเพื่อนครับผม ใส่เวลาไป รวดเร็วทันใจ7พี่น้องเนาะรวยเพื่อนเนาะครับ รวดเร็วทันใจครับแต้มเนี่ย โอ้ นกเขาสบ้าเนาะมาโอ้วันนกเขาใหญ่ โอเคนะพี่น้องเนาะ นี่กับมันๆนะครับพอถึงต่อ พอถึง นกเขาได้ถึงนกเขาเนาะครับมันๆ พี่น้อง ใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ นะครับ เดี๋ยวไปเอาชุดครับผมพี่น้องเอามุมนี้เลย เดี๋ยวคนเสียเอาก่อนเนาะ